คลิปนี้พาเที่ยวหัวหินนะครับไปอัปเดตคาเฟ่กันตั้งแต่วังมะนาวเลยคาเฟ่ที่สองก็อยู่ที่หัวหินนะครับสไตล์แบบบาหลีกันเลย พร้อมทานขนมกันแบบชิลๆเลยนะครับ พาไปดูที่พักของแสนสิรินะครับที่ชื่อว่าออทัม คนคึกคัก
เออคือคักอยู่
แล้วพาไปทานอาหารทะเลกันที่ริมทะเลกันนะจ๊ะ วันรุ่งขึ้นพาไปดูคาเฟ่ในสวนนะครับแล้วก็เป็นคาเฟ่เปิดใหม่อีกที่หนึ่งเป็นที่สุดท้ายนะพร้อมแล้วก็ไปฟินกับเรา rinfapafin กันเลยจ้า ถึงแล้วเวฟาร์ม อ่านะครับวันนี้เปิดคลิปมาแล้วเราพาไปเที่ยวที่ไหนเอ่ย
วันนี้เราจะไปหัวหินกันนะคะ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปตรงไหนนะครับเพราะว่าคราวนี้เราจะพาไปยังคาเฟ่ใหม่ๆนะครับเปิดใหม่มาที่แรกเลยที่นี่ที่ชื่อว่า เวฟาร์มคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทนะครับเป็นคาเฟ่ที่อยู่ตรงวังมะนาวนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นคาเฟ่หนึ่งที่แนะนำเพราะว่าอยู่ตรงครึ่งทางระหว่างทางไปหัวหินนั่นเองเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ
ไปค่ะ
นี่ด้านหน้าของคาเฟ่เวฟาร์มนะครับ ตอนนี้จุดไฮไลท์ถ่ายรูปนะครับ เป็นกังหันนั่นเอง มีทางขึ้นของกังหันนะครับขึ้นไปชั้นสองของเขา นี่บรรยากาศของคาเฟ่เวฟาร์มนะครับ เป็นคาเฟ่และรีสอร์ทมีทั้งอาหารและเครื่องดื่มนะครับ ก็มีมุมถ่ายรูปค่อนข้างเยอะถือว่าเป็นสถานที่ค่อนข้างใหญ่ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวคาเฟ่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปที่ตรงนี้กัน ด้านหน้าก็เป็นที่จอดรถนะติดถนนใหญ่เลย ตัวนี้ก็เป็น กังหันนั่นเองโอเค ในบรรยากาศข้างในนะครับนี่เดินเล่นได้สบายเลยชิลๆเลย
ข้างในจะมีอาหารและเครื่องดื่มอะไรน่าทานกันบ้าง
เดี๋ยวพาเข้าไปดูหน่อย
ค่ะ
เข้ามาปั๊บก็เจอนี่เลยเค้ก
เค้กนะคะ
เดี๋ยวไปหาโต๊ะนั่งก่อนนะ มุมน่ารักน่ารัก
อันนี้ออเดอร์ที่โต๊ะใช่ไหมคะ
เปิดบริการตั้งแต่เก้าโมงถึงสี่ทุ่มนะครับที่นี่มีพิซซ่าด้วย ของกินเพียบ พวกอาหารนานาชนิดเลยทีเดียวกุ้งอบวุ้นเส้นก็มี อาหารจานเดียวก็มีนะครับ มีห้องตรงข้างหน้าเขานะครับ ก็จะมีสองช่องที่เป็นวงกลมนี่นะซ้ายขวา ถ่ายรูปสวยเลยนะครับ
อันนี้มื้อแรกของวันเนาะวันนี้ มื้อแรกก็เป็นมื้อเที่ยงกันเลย
นี่ สลัดกุ้งทอดนะครับอันนี้
กุ้งทอดมาแบบร้อนๆเลย แล้วก็อันนี้กะเพราปลาทอดนะคะ อืมปลากรอบมาก กะเพราก็รสชาติดีค่ะ
มีข้าวหน้าเนื้อโคขุนนะครับ จิ้ม
อร่อยไหม
เนื้อออกเค็มๆนิดนึงแต่ว่ากินกับข้าวอร่อยดีแล้วก็ตัวเนื้อเนี่ยนุ่มมากนะครับละลายในปากเลย เสียดายให้มันน้อยไปหน่อยแต่อร่อยดีใช้ได้เลย หลังจากทานอาหารอิ่มหมีพีมันกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาเก็บบรรยากาศรอบๆของที่นี่นะครับซึ่งบอกได้เลยว่ามุมถ่ายรูปนี่เยอะจริงๆเดี๋ยวไปดูบ้านแต่ละหลังเลยนะแล้วเราก็เข้าไปถ่ายข้างในด้วยถ่ายข้างนอกด้วยนะครับไปชมบรรยากาศของที่นี่กันเลย นี่มุมที่เขาตกแต่งด้านในนะ ตกแต่งเป็นแบบเอ่อฟาร์มนะครับ สวยงามมาก
พาไปเที่ยวบ้านเรากันนะคะ
อ่าไปดูบ้านกัน เครื่องปั๊มน้ำด้วย อันนี้เป็นด้านในสุดของเขานะครับสองหลังนี้ถ่ายรูปสวยงามเลย อ้าวคุณหญิงพจมานออกมาจากบ้านทำไมเนี่ยบ้านอยู่ข้างหลังเนี่ย
ใช่ค่ะ
เนี่ยบ้านหลังเนี่ยโอ้ย my dog
ใช่ละ
บรรยากาศเหมือนอยู่เมืองนอกเลยนะ
เรามาดูกันนะคะ มีทั้งเป็ดทั้งไก่เลยค่ะ
ห้องน้ำยังดูสวยเลย ถึงแล้วนะครับคาเฟ่ที่สองของวันนี้นะครับทริปหัวหินนะฮะร้านข้าวหนมคาเฟ่
ค่ะ อืม
เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในเขามีเมนูอะไรบ้างนะครับแล้วเราทานอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศข้างในมาให้ดูนะครับโอเคเข้าไปเลย
ไปค่ะ
ดูสิข้างในเป็นยังไง ข้าวหนมคาเฟ่ บรรยากาศดีทีเดียว มีทางเข้า อะไรดี
อืมไอศกรีมข้าวเหนียวมะม่วงไอศกรีมทุเรียนน่ากิน
เอา มะม่วงดีกว่านะ
<laughs>
หรือบัวลอยเผือกก็ได้ นี่น้ำดื่ม ก็จะมีแบบทั่วๆไป
ทรงโบราณ
นี่ก็จะเป็นพวก special เมนู นี่เป็นเมนูอาหาร ใครไม่อิ่ม ใครหิวก็ มาทานอาหารที่นี่ก่อนได้
Okay.
อีกจุดที่ไม่ควรพลาด อื้อหือ ไอติมมะม่วง ออกเปรี้ยวหน่อย ตรงนี้มุมแนะนำนะครับ มุมไฮไลท์เป็นมุมมหาชน ถ่ายรูปสวยเลย เดี๋ยวไปดูรูปถ่ายกัน ถึงแล้วนะครับที่พักของเราที่ออทัม เป็นห้องของ The Autumn นะครับ ขนาด สี่สิบหก ตารางเมตร เดี๋ยวมาดูในห้องกันมีอะไรบ้าง นี่เป็นส่วนกลางนะครับ ถัดมาก็จะเป็นห้องนอน เป็นหนึ่งห้องนอนนะครับ พร้อมตู้เสื้อผ้า ตรงนี้เป็นส่วนกลางนะครับ เป็นที่เตรียมอาหารพร้อมครัวเล็กๆได้นะครับ ตรงนี้ ส่วนนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ มี rain shower ด้วย สุขภัณฑ์ครบครันนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตรงนี้เราเป็น Pool Access ก็สามารถที่จะเดินไปสระว่ายน้ำได้เลย ระเบียงตรงนี้ก็มีที่นั่งชิลๆได้นะครับ เปิดประตูเดินลงสระว่ายน้ำได้เลย ห้องเราก็อยู่ใกล้กับพื้นที่ชั้นล่างนะครับ ซึ่งเป็นส่วนพักผ่อนนะฮะไปนั่งเล่นเอกเขนกได้ ส่วนชั้นสองก็เป็นฟิตเนสเลยนะครับ ก็สามารถที่จะไปออกกำลังกายได้นะครับ แล้วก็ชั้นลอยชั้นบนนะฮะ ชั้นสามก็เป็นดาดฟ้าสามารถที่จะมองพื้นที่ได้โดยรอบเลยนะครับ อันนี้ระเบียงหลังห้องเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นห้องส่วนกลางพักผ่อนได้นะครับ ไม่ใช่เป็นห้องสมุดนะฮะ มานั่งชิลๆได้เลย อันนี้ห้องฟิตเนส ตรงนี้เป็นชั้นลอยนะครับ ติดกับห้องฟิตเนส นั่งปาร์ตี้กันได้ ขึ้นไปสู่ rooftop นะครับ ข้างบนก็จะมีสวนนะฮะ ชมได้เลย
Okay.
ติดกับสนามกอล์ฟสวนสนนะตรงนี้ ก็เป็นธรรมชาติดี สระว่ายน้ำขนาดใหญ่พร้อมพื้นที่โดยรอบนะครับ สวยงามมาก นี่นะครับโครงการออทัมหัวหินนะฮะ ห้องเราอยู่นี่ นี่ห้องเรา โอเค เดี๋ยวไปทานอาหารมื้อเย็นกันนะครับ ไปดูซิว่าเราพาไปทานร้านอาหารไหนนะไปถึงแล้ว
เหมือนหลอก
ชายหาดหัวหินเขาตะเกียบ น้ำขึ้นนิดนึงนะนี่เขาตะเกียบนะครับ นี่ร้านอาหารเอาตะเกียบซีฟู้ดนี่ปลาหมึกย่างเจ้าเดิม ไป วันนี้มาได้ลงทะเลไหม ถามหน่อยจะได้ลงทะเลไหม
เดินผ่าน
เดินผ่านมาดูกันนะครับว่าคนจะเยอะแค่ไหนคึกคักไหมคนคึกคักไหม
ก็คือคักอยู่นึกว่าแบบไม่ใช่เทศกาลคนจะน้อยซะอีก
อืมกำลังดีนะหลวมๆหน่อยนี่ก็เป็นบีชบาร์นะครับ เหมือนเป็นคาเฟ่เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารกันแถวนี้นะใกล้ที่พักเรานะครับห่างจากที่พักเรามาเพียงแค่สามร้อยเมตรเท่านั้นเองจอดรถเสร็จแล้วก็เดินมาออกมาที่ชายหาดนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มีร้านอาหารให้เลือกเยอะแยะมากมายเอาดูเพียบเลยนี่ อ้าวเดี๋ยวไปหาร้านทาน เย็นกันนะครับนี่เรานั่งร้านเปิ้ลซีฟู้ดนะครับ รออาหารมานิดนึงนะ
มื้อนี้หลังจากไปคาเฟ่มาสองที่ก็ยังอิ่มไม่หายเลย แต่เราก็จัดกันจุกๆอีกแล้ว มีทั้งอะไรเนี่ย กุ้ง
ดูมาก
หอย ปูปลา ครบเลย
นี่มากินริมทะเลเลยนะร้านเปิ้ลซีฟู้ดนะครับก็ใกล้ๆที่พักเรา ในปลาโอ้โหกรอบมากครับ เป็นไงครับปลากับปู
ปูอินจู้
<laughs> ตลกแล้ว
หมดเลย
ปูเขามีไข่ด้วยนะ เนื้อแน่นๆเลย มาแล้วปลาหมึกปลาหมึกบดเอาวางสิ <laughs> ปลาหมึกหกตัวร้อยเอ้ย สามตัวร้อยมีเจ้าประจำเลยนะมาหัวหินก็มาซื้อประจำ ปลาหมึกบดที่เราซื้อมา สามตัวร้อยซื้อมาหกตัวเลย น้ำจิ้มรสเด็ดครับที่นี่ก็เลยต้องซื้อเขาบ่อยๆปลาหมึกก็หวานมาแบบนิ่มๆนะดีมาก บรรยากาศชายหาดเขาตะเกียบตอนกลางคืนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านพายแอปเปิลนะ เซิร์ฟคลับ ตอนนี้อากาศดีมากนะครับลมเย็นอันนี้บ้านครูนะครัวบ้านครู แต่ตอนนี้ก็คนก็เริ่มไม่มีแล้ว กลับบ้านกินข้าวกันหมดแล้ว ยามเช้าของบ้านออทัมหัวหินนะครับ ออกจากที่พักเราดีออทัมนะครับก็วิ่งมาทางด้านหลังนะครับเพื่อที่จะไปคาเฟ่อีกสองคาเฟ่นะครับ สวัสดีตอนเช้าครับ
Good morning ค่ะ
วันนี้ก็เป็นทริปของเที่ยวหัวหินนะฮะเราตื่นเช้ามาก็ออกจากที่พักมาเพื่อที่จะไปคาเฟ่อีกสองแห่งนะครับมาถึงคาเฟ่ที่แรกแล้ว ชื่อว่าเรือนน้ำผึ้งนะครับชื่อเหมือนที่พักมากกว่าจะเป็นคาเฟ่นะ แต่ก็เป็นคาเฟ่แนวที่เป็นแบบสวนนะครับข้างในเขาก็จะมีสวนมีอาหารมีเครื่องดื่มแล้วก็มีขนมให้เราทานด้วยเดี๋ยวเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูกันนะครับนี่คนนี้พาไป
ไปค่ะ
<laughs> โอเค ถึงแล้วนะครับลานเรือนน้ำผึ้ง เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในสิบรรยากาศเป็นยังไง ฮะ อันนี้น้ำน้ำกินหรือน้ำล้างเท้า <laughs> เฮ้ยเขาอยู่ข้างในสิ เหมือนเป็นที่ขายของฝากด้วยนะ นี่เป็ดน่ารัก มาทานที่ข้างในนี้นะฮะ เป็นเรือน outdoor นะ Open Air มีผัดไทยกุ้งสดด้วย เนื้อปูผัดต้นหอม เมนูแนะนำ
ต้มต้มยำนี่เป็นต้มยำอะไรอะ
ต้มยำไหม
มาค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูส่วนของสวนเขานะคะ นี่มีไดไอซ์ด้วยสร้างบรรยากาศ น้ำตกก็น้ำตกจริงจังเลยค่ะ
เสียงดังดีนะน้ำตก
ตอนแรกเรา ใช่ เรานั่งกันใกล้น้ำตกนะคะ ตอนแรกคิดว่าอากาศจะร้อน แต่ว่าลมพัดเย็นสบายดี
มันพัดใช้ได้นะ
ใช้ได้เลย
เขาก็พยายามจัดแต่งสวนเนาะ มีสะพานไม้ต้นไม้เยอะทีเดียว ใช้ได้เลยที่นี่ก็เปิดมาประมาณปีนะครับหนึ่งปี อยู่ตรงเส้นบายพาสทางที่จะไปวัดห้วยมงคลนะก็ไม่ไกลเท่าไหร่
ตรงนี้ลำธารสวย ไก่ย่างอร่อยมากเลยค่ะ
ร้านนี้มีตุ๊กตุ๊กโชว์ด้วยด้านหน้า เป็นโปเตโต้ ถึงแล้วนะครับ คาเฟ่อีกคาเฟ่หนึ่งที่เราพามาขจีคาเฟ่ อันนี้เป็นมุม ด้านหน้าของเขานะครับ ข้างซ้าย ด้านซ้ายนะ มีด้านหน้าของเขา เปิดแปดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่ง มีด้านขวานะมีคนมาถ่ายรูปกันเต็มเลย เมนู คอฟเฟิล นี่ไง toast มีอาหาร มีอาหารให้ด้วย แล้วอันนี้คือถั่วแดง ถั่วแดงกับไอ้อะไรนะ
ไอศครีมอร่อยอ่ะ
อืม
ไอศครีมมัทฉะไม่หวานมาก
อันนี้คืออัลมอนด์
อัลมอนด์ แล้วก็มีถั่วแดง นี้เป็น toast มัทฉะใช่ไหมมัทฉะ toast
มี pet zone ด้วย หมามองใหญ่เลย ตรงนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะข้างหน้าเหมือนเป็นเรือเลยนะฮะหัวเรือ วันนี้ก็ขึ้นมา ถ่ายรูปได้ เดี๋ยวชมภาพบรรยากาศของที่นี่กันเลยนะครับ
ก็ตอนนี้นะคะเราก็ออกมาจากคาเฟ่ขจีแล้วก็ toast อร่อยมาก ขนมปังที่เขามาทำ toast นี่แบบ คือกรอบนอกนุ่มใน แล้วก็มีใส่เป็นถั่วแดง
อืม
มีครีม มี ผงมัทฉะโรยก็แบบ อร่อยมาก
แย่งกันกินอร่อยเลย
ไอไอศครีมชาเขียวเขาก็อร่อย มี pet zone มีบริเวณทั้ง indoor outdoor outdoor ก็แต่งเป็นสไตล์ของกระบองเพชรก็ค่อนข้างถ่ายรูป
อืม
สวยงาม แสงในร้านนี้ก็ดีเลย
อืม
นี้ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้วนะคะทริปของเราสองวันหนึ่งคืนจบแบบรวดเร็วมาก ขอให้ทุกท่านติดตามคลิปต่อๆไปของเรานะคะก็
ใช่
ฝากเพจของเราด้วยคนติดตามยังน้อยอยู่เลยนะคะ ฝากอ่า subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามผลงานของพวกเราไปเรื่อยๆนะคะ
ในช่อง
rinfapafin
ขอบคุณคร
ขอบัคุณมากค่ะ
บ